เฮ้ยมังคุด มานี่ดิ
ว่าไง มีอะไรพี่
พี่มีวิธีทำชาสดสตรอเบอรี่ยังไงให้ถูกที่สุดแล้วเว้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
เฮ้ยทำไงอ่ะบอกผมหน่อยดิบอกผมหน่อยเฮ้ยบอกผมหน่อย
ยัง ยังไม่หยุดอีก
เออโอเคหยุดละ แล้วทำไงอ่ะ มองใครแล้วเนี่ย
เนี่ยบอกเลยว่าเองอะแยกไม่ออกแน่นอนมังคุดเนี่ยรู้ป่ะถ้าเองไปซื้อสตรอเบอรี่มาเองอะอย่างน้อยก็มีตั้งสองสามร้อยเลยนะเว้ยไซรัปตัวเนี้ยถูกกว่าตั้งเยอะให้เดาว่าขวดนี้เท่าไหร่
ไม่เอาอ่ะเฉลยมาเหอะ
อ่ะพูดง่ายๆแบงค์แดงแบงค์เดียวอ่ะมีทอนกลับมาไม่พอนะเหลือซื้อถุงกองอีก
เฮ้ยบ้าปะเนี่ยถูกเกิน
แล้วขวดหนึ่งนะเว้ยชงได้เกือบยี่สิบกว่าแก้ว
โหขนาดนั้นเลย
เออเนื้อสัมผัสนี่นะโอ้โหนึกว่าสตรอเบอรี่จริงๆอ่ะพ่อคุณเอ้ยนี่เสร็จแล้วเว้ย
โหเสียเหมือนสตรอเบอรี่เลยอ่ะพี่ เออแล้วที่บอกว่าต้นทุนถูกเนี่ย เท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาท สิบบาท คุยกับใครวะ